สบายดีจ้าสบายดีป้าลุงเบิดทุกคนทุกคนเด้อจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดียามสาย
แม่นก่อนอื่นก่อนคลิปอื่นๆเลยเนาะก็มาสิมาขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีแม่บัวคำเด้อจ้าเพิ่นฝากเงินมาสนับสนุนช่องครอบครัวสาวภูไทเด้อจ้า
ขอบมุกขอบใจหลายๆเลยจ้า
ๆขอบคุณขอบใจหลาย
ขอให้แม่มีแต่สุขภาพแข็งแรงเจ็บอย่าได้ไข้อย่ามีเด้อจ้า มื้อนี้สามสี่แม่ลูกเฮาก็สิพากันออกมาข้างนอกก่อนอื่นแม่เพิ่นแบ่งให้อ่าแม่เบี้ยงแม่ของเบาหน้าแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็แบ่งให้กับ
ๆเอาให้ น้อง
น้องบุญมี
น้องน้องบุญมีหรือว่าน้องเดียว เพื่อสิได้ไปซื้อเครื่อง
เข้าโรงเรียน
อ่าเข้าโรงเรียนให้เพิ่นเนาะก็ ขอให้แม่จงมีอายุมั่นขวัญยืนเจ็บอย่าได้ไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น เดินทางไปไสมาไส
ตลอดปลอดภัย
ตลอดปลอดภัย สิ่งสำคัญเนาะขอให้อยู่นำลูกนำหลาน ไปนานๆเนาะเพิ่นว่าเจ็บหลังเจ็บแอวก็ขอให้ช่วง
ไปโดน
แม่ดีไวๆเด้
ให้เซาซะเด้อให้ดีไวๆซะ
อ แม่น
ขอมุกขอบใจแม่หลายๆที่มีความอีดูปูนาครอบครัวสาวภูไทเนาะ
แล้วก็น้องเดียว
ขอบใจเด้อจ้า
แล้วก็ขอมุกขอบใจแทนน้องเดียวน้องที่
ขอบใจหลายๆเด้อจ้า
อาภัพ แต่อายุยังน้อยเนาะขาดแม่ขาดพ่อไปว่าซั่นซะ
แม่น
แต่ว่าก็โชคยังดีที่ยังมีผู้ใหญ่ใจดียื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ ก็ขอมุกขอบใจหลายๆ
ขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อจ้า
บัดนี้แล้วก็สิมีแต่สิพาลูก
แวะกินข้าวก่อน
ไปแวะกินข้าวปุ้นอยู่ในอัน แคมป์ทางนี้ก่อน แล้วจังสิ
ไปจ้า
ให้พี่ให้น้องติดตามไปอีกในคลิปต่อไป
ว่าสิไปไสต่อ
ว่าสิไปไสต่อ
ไปกันเลยบ๊ายบาย
เลย
เลย
อ๋อหรือถ่าย
<laughs> ถ่ายแม่ค้านำแหล้ว
<laughs> เอาถ่ายไม่ค่าก็ได้ อืม
เรามาแวะกินข้าวก่อน จั่งสิไปต่อ อยู่ร้านขายแต่ข้าวปุ้นบ่อ๋อขายน้ำนำ
โอ้ย น้ำน้ำ
ปาโต
น้ำ ดีเนี่ยไม่ถ่าย
เบิ่งเบิ่งลูกค้าเรานั่งท่าเลย <laughs>
ถ่ายได้ถ่าย
สบายดีจ้าป้าลุง
สวัสดีค่ะ
ไปจบไลฟ์สดตะกี้นี่
สวัสดียามสวยๆเลยจ้าพี่น้องเอ้ย
หาเบิ่ง
ก่อนอื่นก็ ต้องขอบมุกขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่ อ่าส่งเงินมาสนับสนุนสองครอบครัวสาวภูไทเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้พาลูกๆมานั่งกินข้าวปุ้นในแคมป์ทางทางสิเข้าวัดอ่าหลังจากที่กินข้าวปุ้นแล้วจัง อ่าสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่าทางเข้าวัด อันเริ่มต้นจากตัวนั้นมาหาตัวนั้นเนาะ
เข้าวัดพระธาตุอีหัง
อืม เข้าวัดพระธาตุอีหัง
สีมืดๆเนาะบ่เป็นหยังเด้เนาะ
มี อืม
ส่ำนี้ก็ได้
อ่ะขอมกขอบใจป้าหลายๆขอให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนเจ็บอย่าได้ไข้อย่ามีเด้อที่สนับสนุนสองครอบครัวสาวผู้ไทยพี่น้อง
แม่น
แล้วก็เงินส่วนหนึ่งเพิ่นเว้าว่าให้ไปซื้อเครื่องให้น้องบุญมีที่
น้องเดียว
หรือว่าน้องเดี่ยวที่แม่เพิ่นตายเป็นลูกกำพร้าเนาะอ่าส่วนเงินนี่แม่นางใหญ่สิเก็บไว้ก่อนเพราะว่าสิเมื่อส่งนางใหญ่แล้วจังสิคอยไปซื้อเครื่องมาให้น้อง
แล้วก็อีกส่วนหนึ่ง
และอีกส่วนหนึ่งแม่นเพิ่นให้ให้แม่เบียงให้แม่เบียงแม่ของอัน
บ่าวกานา
เบากะนะ
แม่น
แล้วก็ตอนแรกพุ่นแหละจังสิโทรให้เพิ่นเข้ามาเอานำเพราะว่าช่วงนี้แม่นางใหญ่ออกมาทางนอก
อยู่
ออกมานอก
ออกมาเฮือนแสง
ออกมาแสง
เห็นแสงอีกแล้ว
ขอให้ป้าจงมีอายุมั่นขวัญยืนเนาะเจ็บอย่าได้ไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นขอให้ดีไวๆเด้อที่เจ็บหลังว่าว่าเจ็บหลังปวดแอวเนาะให้เพิ่นช่วงเพิ่นเซาไวๆ
แม่นเพิ่นบ่สบาย
เพิ่นบ่สบายขอบมุกขอบใจเพิ่นหลายๆนางใหญ่กับน้องน้องดาน้อยก็ว่าหอมข้าวปุ้นนะ
หอมเด้ <laughs> หอมกว่าพูด หิว อันนี้ข้าวข้าวเช้ารวมกันเลยกับข้าวเที่ยง
หิวข้าว ข้าวเช้ารวมกับข้าวเที่ยงเลยเพราะว่าเรา
แม่น
ออกมาตอนเช้า
ออกมาตอนเช้า
ออกมาแต่เช้าก็เราแวะตลาดแหน่เนาะ
ตัวเส้นยังไง
ตัวใส่เหยื่อ
ดู
ขอบใจขอบใจมาเด้อมากินข้าวปุ้นนำกันพี่น้องเลย
เอ็นออก
ถ้าไผมาทางชาติอีหังแล้วก็สิมีเด้อพี่น้องเด้อ
ส่วนเมือง
มีแต่อาหารมีแต่อาหารข้าวปุ้นทั้งนั้น
ฟ้าเบื้องนั้นสิเป็นอ่าอิหยังเกาะคาเฟ่บ่
หากาแฟกันมีบ่
ร้านกาแฟ
อ่า
กาแฟบ้านท่าอีหัง
ที่วัน
เอาลงหลุมก็ได้เนาะอืมอ่ะผู้ใดอยากกัด
กับดิบกับกะปิ
โดยอ้าวปรุงไหม
คือตุลูกสาวเนาะ
นั่นแหละยังเพื่อนอีกผู้หนึ่ง
เออก็ไม่ยิ่งคือกัน
ไม่ยิ่งคือกัน
เออหลุดแต่ไม่ยิ่งเนาะ
คิดอยู่ว่าอยากเป็นผู้ชาย <laughs> บอกว่าซื่อๆดอก เป็นผู้หญิงมันก็ดีอยู่แล้ว
เออไม่ยิ่งแล้วไม่อยากได้กินแห้งเลย
เออ
ขึ้นไปกันเท่านั้น
โอ้เจ็ด
เออ
คิดไปก็เท่านั้น
เออ
บ่ได้เคยคิดได้แต่ว่า
เอากินแล้วบ่กินแล้วกินเลย
อันนั้นงง งง งงว่า
บอกว่า
คันเป็นผู้ชายแล้วชีวิตเราจะเป็นจั่งใด
อืม
อยากลอง
ก็เป็นแท็กซี่นี่แหละ
เป็นผู้หญิงอะไรจังได
หือ
อีแม่พาไปเลาะ
ขออนุญาตจอนแค้นเสือเด้อพี่น้องเอ้ย
พาไปเลาะ
เพิ่นเพิ่นยังบ่ทันอยากแก้เสื้อแขนแขนยาว
อืม
เพิ่นยังบ่อยากเซ็กซี่
เฮ้ย อีกคำแก่งมาสู
อ่า อยู่ธาตุอีหังแล้วก็อยู่ธาตุ
แม่แม่ว่าแม่ว่าทุกครั้งที่เฮานั่งแล้วก็ต้องคิดอันนี้ตลอด
ธาตุโพน
พีทมึงต้องไปนางฟ้าบง
โอ้ย โอ้ย
โอ้ยกินอีก
อย่าแหละ
อ่ะ
พยายามกินอันนี้เอา
ได้ เดี๋ยวปิดกล้องแล้วจั่งค่อยจะมานั่งนี่
เดี๋ยวแล้วใส่ไข่ พอแล้ว
เออแม่จำนะ
มันจั่งบ่บะ
แม่
โทษ
ตุ้ยสมัยดู
ไปนาง
บ่ตุ๋ยดอก
แม่มานั่งข้าง
เพื่อแม่ไปนาง
จ่อยก็แห้งแล้ว
ข้อย
ไม่อยากเอาครับสุดท้ายพอเลยนี่
บ่เคยจื้อปะลุงเอ้ย
นี่ทำไมแห้งแมวแห้งเลยล่ะ
นี่ไข่เค็ม
บ่อยแมน
โอ๊ย
ใครไปกินกะเล็มยังเอาย่อยจะเป็น ไปกินกะเล็มก็ย่อยจะเสือจะ
โห
บอกว่าบ่ให้เฮ็ดย่อย
แดงอะมันมีคอย
ย่อยแล้วแค่ว่าเดี๋ยวพาย
สีแดงอ่ำ
โดเอาเครื่องไปตากอะไรเด้อ
สูตรแดงคู่กับ
น้องอ้วน
ตาก
น้องอ้วน
รถอัน เนี่ยเอาปูขาวครับมันอันแดดทางนี้มันแห้งอยู่หรอ
ถ้าฟัง
แซ่บแซ่บ
นะ
อยู่ลองอื่นเน็ตแต่มีกา
ซาเล้งบ่เอ้ยรถตุกตุก
อืม
ลูกกิน
ค่อยๆ
บัว
ยัง
จะไปกับกินแกงเดียว
แม่เองก็ยังบ่เคยขึ้นจักเทื่อ
แต่ก็ยังบ่เคยขึ้นละ
อย่าไปเพลงอะไร ไม่ได้ขาด บอกว่าไม่เฮ็ด ไปบีบมาอีกไปนานนะ
ข้าง ข้าง
บีบเอาน้ำกิน
ซื้อ
บอก
แม่นแหละบ่เผ็ดแซ่บ
ไปทงเมืองเก่า
แซ่บมัน แซ่บที่มันบ่เผ็ดนี่แหละเพราะว่านางน้อยบ่กินเผ็ด แบบนี้แหละดีเนาะบางทีมีลูกน้อยคันผู้ใดอยากกินเผ็ดก็แค่ปรุงมาเผ็ดเนาะ
ยา พอแล้ว พอแล้วพอจะละพอ
อีกก็อยู่โรงเรียน
เรื่องอะไรก็เก็บไปยังหยามันลุกเลย
พอ
บอกเว้ยว่าจะพาย
เราไปอยู่โรงเรียนเนาะ ไปโรงเรียนทางนางโจทย์
วิระบ่
อืม
บ่ อืม วิระนะไม่
เอ้ยนางเคยนางบ่นางกินใจกระตรงในนี้แบบเวลาไปหันเป็นยัง
เคยแต่เทื่อหนึ่งเคยตอนอยู่นะ ไม่เชื่อว่า
กินขนมตอนอยู่รถนะเบิ่ง <laughs> เอ้ยนางนะ
อืม ขนมเต็มอันนั้นอยู่
วิระอยู่วิระกะ
แม่ยังว่าให้จง
ใครอยากกินข้าวกะ
ให้จงท้องเด้อจงท้องเด้อแม่สิพาแวะ
ใครอยากกินข้าวกะเออไปซื้อไปซื้ออยู่
กิน
ต้นไม้
แต่บอนอันนั้น
เขาไว้ไว้จังหน่อยเมื่อ
สองพันกีบ
ต้นไม้กินก็แฉกมันตรงตรงไม้
เรียกว่าเลยแหละ ค่อยจนติดเลย
อีหยังสองพันกีบ
นี่
เออข้าวเปียกนั่นเด้
จื้อแล้ว
อยู่วิระนะ
อ๋อ
ไม่
ดูขุนอะไร
แต่ยูเซโนนี่บ่มีเลย
อยู่ซิโนนี่
พอแล้ว
ขอบคุณนะ มีแต่ต้มมี่กับต้มข้าวเปียกต้มตัว
โอ้
โรงเรียน
ส่วนหลาย
แซ่บแซ่บ
นั่นบ่
แม่นส่วนหลายข้อยข้อยสิบ่ได้กินข้าวเปียกกินเฝอปานใดเพราะว่ามันเผ็ดแล้วข้อยบ่ค่อยกินอะนะ
โอ้ ย
แบบข้าวเปียกแบบอิหยังเนี้ยและอีกอย่างก็แบบเจ็บปากดุอะนะกินเส้นมันยาก
อืม
ข้อยค่อยกินแต่ข้าวกล้องได้
คอยแล้วมื้อเรา มื้อเราไม่ทันเขาละ
อืม กูจะปึ้ง
ต้มมีต้มข้าวเป๊ะอยู่ร้านนี้
ข้อยนะ ตอนเที่ยง
มันเป็นร้าน
ตอนเที่ยงหันกินข้าวกล้องตลอดข้อยนะเพราะว่าบ่ได้มื้อ้เรือน
โอ ยเจ็บ
อยู่โรงเรียน
คัน
แดดมันก็แห้งเครื่องคอ แต่มันแรง ปูเขาความตก
โอ้ยแม่ยังอยู่โรงเรียน
หึ
เอาไว้
เมื่อวานเพราะว่าเพิ่นกู้เขาแล้วมันตากขึ้นคน
แล้วก็เดี๋ยว เก็บ
อืม
ซอยกัน
กินซอยกันให้มันเบิด
ไปกินบ่เบิดอายุล้างถ้วย
แต่เงินเธอ
มันด้อยแล้วสิกินเบิด เออ
ได้ล้างถ้วยกินบ่เบิด
จักสิล้างถ้วยร้อนอยู่บ่เด้เนาะ ล้างบ่ร้อนก็ได้อยู่ต่อ
อืม
พอดีเอ้ยกับอีแม่ออกมาแต่ไปลินแล้วสิมาแวะเอา
สิพากันไปน้องเตาบ่
แม่นค่ะ
เออนะ
ได้ยินเขาว่างามค่ะ
งามนะ
เขาจะเฮ็ดใหม่เนาะ
แม่นก็จะเห็นไหมตูบน้ำหานเข้มงามเป็นตูบเป็นตูบ
เฮา
เฮาเฮา
เนี่ย
ไปทางสวนตอนนั้นเฮาไปมีแต่สี่ตูบซื่อๆแต่สมัย
บ่มัน
ตูบ
นั้น
นี่ก็จะเฮ็ด
ห้างๆเฮามาตอนนั้น
มันนี่ก็จะเฮ็ดคากงามแล้ว
อืม
ว่าถ่ายรูปถ่ายหยังก็งาม
รอติดตามเด้อรอติดตามเด้อในคลิปต่อไปเพราะว่าสิ
ไปโลด เออเออ เออ
พากันไป
เออเออคลิป
ไปน้องเต่า
เออเลยไปเฮ็ดคลิปนะ <laughs> งามแล้วไปโลดก็จะเห็นไหมตอนนั้นมัน
แม่นค่ะ อืม
มันบดอันนี้อีหลีวันนี้ก็จะมาประมูลของเวียงจันทน์แต่หาด
ห่างเบิด อืม
โอ้เชิด
อาหารงาม
ตอนตอนนั้นหันไปแต่หึงแหละ
ๆเออ
สองปีก่อนแม่นบ่ฮอดบ่สองปี
อืม
สามสามตูบสี่ตูบซื่อๆ
แต่เขาสะตั้งอยู่มาทำอีก
เออ อันนี้ว่าถ่ายรูปมันยังจะก็เฮ็ดคักงาม
สองปีปลาย
เขาเจ้าเฮ็ดขัวย่างเองเราเห็น
ตัวนี้โพมา
เออแม่นแม่น
เขาเจ้าถ่ายรูปนะ
มันบอกแม่ โอ้ยตัวนั้นเบิ่งอยู่หูเอาก็ได้ หูก็ติดเชยอยู่ แม่นบ่ตัวนั้น
อืมหูปติดนั่นแหละแต่ว่ามันบ่คือเก่าแล้วเดี๋ยวนี้ค่ะ
เดี๋ยวนี้มันงามกว่าเก่า ดีแล้วเนาะบ่อนท่องเที่ยวของมันคักคันว่ามีคนมาประมูลมาอิหยังเฮ็ดร้านอาหารใหม่ก็สิมีคนมาหลายอยู่
เออก็จะมาเฮ็ดงาม ก็มา
ในหัวผายเฮาคือกันแม่
วันเสาร์วันอาทิตย์ก็เจ้าก็มาหลาย
คันตอนนั้นอีแม่ประมูลได้อะนะ
คือน้ำมันประมูลไม่ได้แล้ว
คนในเมืองมาหลายคือกัน
เขากินแห้งโพด
แพง คันทางวิระเฮาเมื่อซะแบบเป็น
ผมลำได้แห้งคัก
ว้าวกิน
ทางดีๆซะเนาะในทางเทคอนกรีตคือสิมีคนไปดูอยู่ เพราะว่าอยู่วิระก็บ่ลิ้นหลาย
น้ำยัง
อืม
อยู่บ้านย่าดอก
ขี้บ่ อย่าว่าได้เอาเอามันใส่วิหกใส่เดียว
สุดแต่หนองกระแดงก็ไม่ได้
แต่ แค่วิระมันหนองกระแดง
อืม
วิระหันเป็นทางอะไรบ่เลยบ่
มีแมนมีแมนมีแมน
ว้าวเจ็ดสอง
หนองกระแดงก็คือว่าอันค่าสามเหลี่ยมเอ้ยค่าอันนั้นนี่
มาเร็ว
มันหาเฮ็ดทางอยู่นะหาจังเนาะ
เออติดแต่เวลาเฮามาฮอดอันนั้นมันสุดนะ พอผิดแล้ว
มันเฮ็ดทางอยู่
เวลาสามเหลี่ยมบ่
ฮอดบ้านเลยเด้
อย่า
อืมอืม
อย่า
มันดอกไม้บ่ จักเด้
แม่อยากกินน้ำ
คลิปนี้ก็ขอลาป้าลุงไปก่อนเลยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง
ข่าวยังมันลบยัง ยัง
เนี่ยใช่ไหม
ครอบครัวสาวภูไทหน่อยด้วยจ้า
ขอมกขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเด้อที่สนับสนุนครอบครัวสาวภูไทพี่น้อง
บ๊ายบาย มันครบเด้
บ๊ายบาย